สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย สวัสดีท่านผู้อำนวยการโอภาสเท่งเหมาะ ท่านคุณครูปานีธรรมบำรุง คุณครูนาถอนงค์ติงมีศรี กับผม นายจักริดเลี่ยงหนู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดอัมพาราม วันนี้ก็จะมานำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม นะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ สำหรับ เรื่องที่จะนำเสนอในเรื่องแรกก็คือ ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้หรือว่าการจัดการเรียนการสอนนะครับในภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6นะครับ แล้วก็สอนวิชาภาษาไทยทุจริตศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับจำนวน 20 คาบด้วยกัน และก็มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมสวดมนต์นะครับ สุดสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนวนะครับ 4 คาบรวมแล้ว 24 คาบต่อสัปดาห์ครับ นะครับ ก็เมื่อถึงใน ส่วนของ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด ก็มีการจัดการเรียนการสอนนะครับ จากรูปแบบปกติก็มาเป็นรูปแบบ on hand และก็ onsite นะครับ หรือว่ามีการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับ ซึ่ง ภาพทางด้านขวามือของคณะกรรมการก็จะเห็นว่ามีการจัดการรู้นะครับ โดยการใช้ Google Meet นะครับ สอนแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการให้นักเรียนไปทำงานที่บ้านนะครับ สอนแบบ on hand นั่นเองนะครับ ก็สอน นะครับ วิชาละ2คาบนะครับ ต่อวันนะครับ สำหรับ นี่ก็คือตัวอย่างในการจัดการเรียนรู้นะครับที่จะเปิดให้ท่านกรรมการดูนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ
อาทิตย์มาดูหน้า38 38ได้ยินเสียง
นี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ได้อัดจากหน้าจอ Google Meet นะครับมาให้ท่านคณะกรรมการได้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับในการจัดการเรียนรู้การสอนออนไลน์นะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ ด้านการปฏิบัติตนนะครับ ด้านการปฏิบัติตนในหัวข้อที่ 1 ก็คือวินัย การรักษาวินัยนะครับ มีการแสดงออกนะครับทางอารมณ์กิริยาท่าทางนะครับพูดจาการพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนนะครับ แล้วก็ 1.2 การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางและพูด และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่นนะครับกับผมก็มีการพูดจาไพเราะนะครับ อารมณ์ร่าเริงนะครับ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ แก่ลูกศิษย์นะครับ รวมทั้งแสดงออกอย่างเหมาะสม รู้จักกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานนะครับ ต่อไปนะครับในหัวข้อ 1.3 นะครับ การมีจิตคติที่ดีต่อประเทศชาตินะครับ แล้วก็ 1.4 การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการนะครับกับผมก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะครับ และระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของข้าราชการอย่างเคร่งครัดนะครับ มาทำงานตรงต่อเวลาไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับ มีความซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ของตนเองนะครับ สำหรับในหัวข้อ 1.5 และ 1.5 และ 1.6 นะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการนะครับ แล้วก็ 1.6 การปฏิบัติตามกฎหมายนะครับกับผมก็ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของข้าราชการครูอย่างเคร่งครัดนะครับ เช่นการทุ่มเท การทำงาน การเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ให้กับ ศิษย์นะครับ ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ ในหัวข้อของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ หัวข้อที่ 2 2.1 และ 2.2 นะครับ การปฏิบัติตามหลักศาสนานะครับ ที่ตนนับถืออย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็มีการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่ตนนับถือ อย่างสม่ำเสมอนะครับกับผมก็มีการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของทางศาสนาพุทธนะครับ เช่นหลักธรรมที่สำคัญเช่น สังคหวัตถุ4หลักไตรสิกขา3นะครับ รวมทั้งมีการสวดมนต์ทำบุญในวันสำคัญทางศาสนานะครับ ท่านกรรมการก็จะเห็นจากภาพนะครับ ภาพล่าสุดก็จะเป็น วันมาฆบูชานะครับ ที่ได้ไปเข้าร่วมก่อนที่จะ มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ ในช่วงเดือน วันมาฆบูชานะครับ ในหัวข้อ 2.3 และ 2.4 นะครับ 2.3 และ 2.4 นะครับ การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนนะครับ เคารพกิจกรรมที่แสดงออกถึงจารีตประเพณีนะครับ ถึงจารีตประเพณีนะครับ วัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชน และก็หัวข้อ 2.4 ก็คือเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่แสดงออกถึงจารีตประเพณี และวัฒนธรรมของชาตินะครับ กับผมก็มีการเข้าร่วมกิจกรรม วันมาฆบูชาที่ผ่านมานะครับ และมีการทำบุญตักบาตรนะครับ แล้วก็ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญดังกล่าวนะครับ ที่วัดอัมพารามนะครับ ในประเด็นต่อไปนะครับ หัวข้อ 2.5 และ 2.6 นะครับ การมีจิตบริการนะครับ และก็จิตสาธารณะนะครับ 2.6 ก็คือการต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติหรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวมนะครับกับผมก็มีจิตอาสานะครับ และก็จิตสาธารณะ ในเรื่องของการทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดที่ผ่านมานะครับ มีการปิดภาคเรียนก็ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ให้มีความ สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในหัวข้อต่อไปหัวข้อที่3นะครับจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ 3.1 นะครับการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ 3.2 การมีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจสนใจติดตามการเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการนะครับ เศรษฐกิจ การเมืองไทยและนานาชาติในปัจจุบันนะครับกับผมก็มีการพัฒนาความรู้นะครับ ในเรื่องของ พัฒนาทักษะการสอนออนไลน์นะครับที่เข้ากับการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ ซึ่งมีการอบรมนะครับในเรื่องของการจัดรูปแบบออนไลน์ 15 ชั่วโมงด้วยกันนะครับที่ผ่านมานะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่ 3.3 และ 3.4 นะครับ การไม่อาศัยวิชาชีพนะครับแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ 3.4 ก็คือการมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้นะครับ ความสามารถของผู้เรียนนะครับ ซึ่งกับผมก็ไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆนะครับ จากผู้เรียนนะครับ มีแต่ที่จะให้ผู้เรียนนั้นได้รับความรู้นะครับ จาก คุณการถ่ายทอดจากกับผมนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในแต่ละ ครั้งที่มีการจัดทำสื่อก็จะมีการใช้ ทุนหรือว่าเงินของตัวเองนะครับ ไปใช้ให้ผู้เรียนได้เกิดความรู้นะครับ แล้วก็การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็ ใช้ความรู้อย่างเต็มที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่ 3.5 และก็ 3.6 นะครับ การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็รักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาคนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหัวข้อที่ 3.5 นะครับกับผมก็ มีการพัฒนาความรู้ของตัวเองก็คือเข้าร่วมนะครับ การอบรมในเรื่องของโรงเรียนวิถีพุทธนะครับ สามารถนำมาจัดการเรียนรู้ให้กับ ผู้เรียนและก็ จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่สามารถให้ความรักความเมตตาแก่ช่วยเหลือแก่นักเรียนได้นะครับ ก็ภาพแรกก็จะเป็นที่ท่านคณะกรรมการได้เห็นก็เป็นการอบรมในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ หัวข้อที่ 3.7 และ 3.8 นะครับ การประพฤติตนที่เป็นที่ยอมรับของผู้เรียนนะครับ ผู้บริหารเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชนนะครับ 3.8 ก็คือไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียนนะครับกับผมก็มีการประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียนและผู้บริหารนะครับ รวมถึงผู้ปกครองนะครับ และก็ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียนนะครับ แล้วก็เมื่อมี นักเรียนต้องการคำปรึกษากับผมก็ให้คำปรึกษานักเรียนทางด้านการเรียนและก็กิจกรรมนะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปหัวข้อที่ 3.9 และก็ 3.10 นะครับ 3.9 การทำงานกับผู้อื่นนะครับ ได้โดยยึดหลักความสามัคคีนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ 3.10 ก็คือการใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางการพัฒนาให้กับผู้เรียนโรงเรียนหรือว่าชุมชนในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งกับผมก็ในทุกครั้งที่มีการมอบหมายให้ทำงานหรือว่าทำงานต่างๆ ร่วมกับคุณครูในโรงเรียนกับผมก็ทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคีนะครับ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกครั้งเลยนะครับ หัวข้อที่ 3.11 นะครับ หรือว่า 3.11 นะครับ ซึ่ง มีการยึดมั่นในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งนะครับกับผมก็มีการเมื่อมีการเลือกเช่นเลือกประธานนักเรียนนะครับ หรือว่า เลือก นายก อบต.นะครับ เลือกสมาชิกอบต.ที่จะถึงนี้นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับกับผมก็ ให้ความรู้นักเรียนนะครับ ในการ ให้เป็นความรู้นะครับว่าจะมีการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น และก็กับผมก็ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะครับ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เช่นจากภาพที่2ก็จะเป็นการลงนามถวายพระพรนะครับ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ หรือว่ารัชกาลที่10นั่นเองนะครับ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ หัวข้อที่ 4 การดำรงชีวิตนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ 4.1 และ 4.2 นะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปปรับ หรือว่าประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับกับผมก็มีการ สอนนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนได้รับความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบรรยายนะครับ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่าน Google Meet นะครับซึ่งเข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ มีการจัดการการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับ นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ หัวข้อ 4.3 และ 4.4 นะครับ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับ แล้วก็มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของตนเองนะครับ จากภาพนะครับก็จะเห็นได้ว่ากับผมก็นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้นะครับ ก็เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ บริเวณที่พักของกับผมเองนะครับ ซึ่ง ก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็สามารถ ใช้ได้นะครับ เช่นนำไป ปรุงอาหารนะครับนำไปปรุงอาหารได้นะครับ 4.5 นะครับ เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตนนะครับ ก็ถือได้ว่ากับผมก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งก็จะเห็นท่านคณะกรรมการก็จะเห็นได้ จากภาพนะครับที่ปรากฏไปเมื่อกี้นะครับจากภาพ ที่และก็เป็นวิดีโอที่จะเปิดได้ดูนะครับนี่ก็คือ เป็นวิดีโอนะครับ
ตัวยาวนะครับ ตรงนี้จะเป็น
วิดีโอที่มีการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ
แล้วก็คะน้าแล้วก็ พระอาทิตย์นะครับ
แล้วก็ปลูกพืชผักต่างๆ เช่นมะเขือนะครับปลูกผักคะน้านะครับ
แล้วก็จะเป็น
ปลูกพริกนะครับ
มะเขือนะครับ
นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ครับสำหรับในหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อที่ 5.1 และก็ 5.2 นะครับ ก็คือในส่วนของ การ เข้าสอนตรงต่อเวลาและก็สอนเต็มเวลานะครับ แล้วก็ 5.2 ก็คือตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียนนะครับกับผมก็ในแต่ละครั้งในการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะในห้องเรียนหรือว่าการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ผ่าน Google Meet กับผมก็ตรงต่อเวลานะครับ เพราะว่า ในแต่ละครั้งนักเรียนก็จะรอนะครับ แล้วก็ทักรออยู่นะครับ เราก็ต้องส่งลิงก์ในการจัดการเรียนการสอนให้ตรงต่อเวลานะครับ แล้วก็บันทึกการสอนท้ายคาบเรียนนะครับ แล้วก็กับผมก็ ให้ผู้เรียนได้มีความรู้และทักษะความเป็นผู้นำนะครับ จะเห็นได้จากภาพที่2นะครับ ก็จะเป็นภาพของการให้ผู้เรียนได้นำเอาออกมาเชิญธงชาตินะครับ ในกิจกรรมลูกเสือที่ผ่านมานะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับก็คือ ด้านที่5นะครับ ด้านจิตวิญญาณความเป็นครูนะครับ ซึ่งหัวข้อที่ 5.3 ใน 5.4 นะครับ การสร้างความเสมอภาคนะครับ และก็ความเป็นธรรมให้กับผู้เรียนนะครับ หัวข้อที่ 5.4 การรู้จักให้อภัยปราศจากอคติช่วยเหลือนะครับ ส่งเสริมนะครับสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพความสนใจหรือความตั้งใจของผู้เรียนนะครับ ซึ่งกับผมก็ให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็ มีความเสมอภาคทุกคนไม่เลือกปฏิบัตินะครับ จะเห็นได้จากกิจกรรมที่ผมได้หรือว่าภาพที่ได้นำเสนอนะครับ ก็คือเป็นการนำนักเรียนไปแข่ง กิจกรรมวชิรวิชาการของสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นการให้โอกาสนักเรียนที่ มีความสนใจในวิชาสังคมศึกษานะครับ ก็ได้เหรียญทองแดงมานะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ 5.5 และก็ 5.6 นะครับ การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลานะครับ การจัดการส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นคว้า ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียนนะครับ ซึ่ง คุณครูหรือว่ากับผมนะครับ ก็เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ปกติในห้องเรียนนะครับ ก็จะเห็นได้จากภาพแรก หรือว่าในสถานการณ์ออนไลน์ก็สามารถสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด ก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือนักเรียนได้ให้คำปรึกษาได้นะครับ นักเรียนก็ถาม บอกปัญหามาในรูปแบบของออนไลน์ แล้วก็กับผมก็ให้ ความรู้หรือว่าแก้ปัญหาให้กับนักเรียนได้นะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ 5.7 ทุ่มเทนะครับ เสียสละนะครับ ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ปกติกับผมก็มีการจัดเตรียมสื่อโปรเจคเตอร์นะครับ ใช้ในการสอนจัดทำสื่อนะครับต่างๆ หรือว่าในการ เรียนนะครับในรูปแบบของ on hand และก็ออนไลน์นะครับ on hand ก็มีการจัดเตรียมใบงานให้กับนักเรียนนะครับ ได้ไปทำที่บ้านนะครับ หรือว่าสอนแบบออนไลน์ก็จะมีการเตรียม PowerPoint นะครับในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนผ่าน Google Meet นะครับ สำหรับในหัวข้อที่ 6 นะครับ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูนะครับ 6.1 การมีเจตคติเชิงบวกต่อวิชาชีพครูนะครับ แล้วก็ 6.2 การมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพในการยอมรับต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละครั้งนะครับ กับผมก็มีความรักในความเป็นครู มีเจตคติที่ดีต่อความเป็นครูนะครับ มีความภูมิใจในความเป็นครู สวมใส่ชุดข้าราชการนะครับ ในทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติได้นะครับ แต่ในส่วนของภาพที่2นะครับ ที่ท่านคณะกรรมการได้ดูกับผมก็มีการพัฒนาสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมต่างๆขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนก็มีสื่อมาให้นักเรียนได้ดูได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ในสถานการณ์ออนไลน์นะครับ ก็เป็นภาพการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ก็มีสื่อ PowerPoint นะครับ วิดีโอจาก YouTube นะครับ มาเปิดให้นักเรียนดูนะครับ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้ ได้นะครับ ในหัวข้อที่ 6.3 และ 6.4 นะครับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์นะครับ ในวิชาชีพ และก็การ ปกป้องนะครับป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพปฏิบัติตนนะครับ ในการให้เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพนะครับ ซึ่งเจ้าจะเห็นได้ว่าจากภาพก็จะเป็นเกียรติบัตรในเรื่องของครูดีไม่มีอบายมุขนะครับ กับผมก็ ถือได้ว่าถ้ามีได้รับเกียรติบัตรก็เราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขนะครับเป็นคุณครูก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมวิชาชีพ และก็ผู้ปกครองได้นะครับ หัวข้อที่ 6.5 นะครับ การจัดกิจกรรมนะครับ ส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดนะครับ ปลูกฝังเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคมนะครับกับผมก็ มีการเข้าร่วมนะครับในวันสำคัญต่างๆนะครับ ของวัดของชุมชนนะครับ เช่นวันมาฆบูชาที่ผ่านมามีการทำบุญตักบาตรนะครับ กิจกรรมของโรงเรียนนะครับกับผมเข้าร่วมทุกครั้งนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ นำมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ได้นะครับ